สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้าน ชาแนล นะ ดูนะคะหลังฝนตกนะคะตอนนี้ฝนก็ยังตกอยู่ค่ะสิ นี่นะคะ มะละกอเราทำไม ยิ่งมีลูกเยอะมันทำให้เป็นอิตะปุ่มอิตะป่ำแบบนี้นะคะ ดูค่ะมีนกบินอยู่ด้วยนะคะ มันยอดยางนู่นนะคะสิ เมื่อกี้นี่มันบินมานะ เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะคะมันยอดยางนู่นนะ กี้นี่มันมากินปลาอยู่ตรงนี้นะนี่นี่ นี่นะคะสิ น้ำยังไม่ทันจะแห้งเลยนะคะ ปลามันขึ้นมันก็จะเที่ยวมาจิกปลา กินนะคะสิ ไปหาเพื่อนๆดีกว่านะ ฝนตก พายุตากระตา พายุลูกใหม่
อ้าวบัวลอยมาอีก
อ้าวไป
วันที่3 ตุลาบัวลอยมา
โอ้ บัวลอยทำไมทำแบบนี้นี่ไงบัวลอย นี่ไง นี่ไง
รู้เลย
รู้เลย
ของใคร
ของใคร
ของขยะ
ไปย่า วันนี้จะยังไม่ได้สักคลิปเลย
ว่าจะไปดูปลาไปดูก็ไปดูมาแล้วเมื่อเช้ามันไม่ลง
เหรอ
ถ้าฝนที่ปลามันหนาว
เอ้ย
หนาวมันก็เลยไม่ลง พอดีบ่าวบ้านนาว่าจะพาไปอัน ใส่บาตร
ไปได้ไงฝนตกแรง
ฝนมันแห้งแห้ง
อ่ะดูดิเขาอยู่ไหมเนี่ย
ปะดา ไม่อยู่นะ
เออเปิดบ้านทำมาปัง รักเขาแล้ว
ปะดา ปะดาอยู่ไหน
<laughs>
จะเปิดอาซ่าไว้อย่างนี้
แมวอ่ะ จะเป็นไงเอาคล้องไว้
เขายังไม่ได้ไปอัน เบิ่งของคนอันนั้นเขายังไม่ได้ไปดูปลา
หนูเห็นเขาไปแค่ตรงเนี้ยเขารู้ว่าน้ำมันน้อยเขาเลยไม่ไป
แต่ฝนเมื่อกี้นี่แรงมาก
หนูไลฟ์สดอยู่หลังบ้านคนก็ดู
น้ำท่วมบ้านแล้ว
นี่นะ ไม่ได้เขาเก็บฟืนไว้
อ้าวไม่เห็นรถสีชมพูเขา เขาไปเดี๋ยวขึ้นมา
ขี่ออกไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อข้างล่าง
เห็นก็ขี่มอไซค์มาดิเมื่อคืนนี้
บอก
จ้ะ
โอ้ชาวบ้านนา
บังเอิญดิ บังเอิญดิ
ลุกได้แล้ว ดูเบิ้งน้ำเบิ้งปลาเนี่ย
<laughs>
ตื่นแล้วโอ้ตื่นแล้ว
ฝนมันตกเลยไม่ได้ไป ยามที่ฝนตก ฝนตกทั้งวันนะวันนี้หนูดูพยากรณ์อากาศแล้ว
เขาบอกไง
ตกทั้งวันค่ะ
ทั้งวันเลย
เราจะไปทำอะไรกันเนี่ย
วันที่เรา
เราก็ ทำอะไรกินอยู่ที่ครัวทำอะไรกินอยู่ที่
กินกันกินกันนั่นแหละวะ
ย่าบอกว่าที่ป้าที่บ้านซื้อเสื้อมันตัวใหญ่จริงๆนะ ซื้อก็ตัวใหญ่ๆใส่
เจ้าใส่หรอวะเขาก็ว่ายี่เจ้าก็เอาใหญ่แท้เขาว่า
มันมีรุ่นเดียวเด้มะฮ่อม โอ้นี่นะน้ำล้นฝาง เป็นไง
ต้นมะฝ้าย
ต้นฝ้าย มันจะเป็นดอกสีแดงๆสวยเนาะ
เป็นดอกแดงแดงแล้วก็
แล้วก็จะบานบานก็จะเป็นสีขาวเหรอ
แดง สีขาวแล้วก็จะเป็นดอกฝ้ายบานเต็ม
เนี่ยน่าจะมีปลาว่ายเหมือนใน TikTok ในคลิปที่เราเห็นมั้ง โอ้ ปอเทือง ฮะ
น้ำมันถูกมาจากโก้ จะโก้ไหม
นั่นไงห้องอยู่ตรงนี้ ปิดคลิปก่อน
ฝนตกนะคะ
นี่ฮะทุ่งปอเทืองนะคะฝนตก แมลงปอก็เยอะด้วยนะโอ้
โอ้
ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำหล่น
มันใหญ่กว่าเมื่อวาน มันโตขึ้นกว่าเมื่อวาน
โต ไวเนาะ โอ้โห โตเร็วมาก
เมื่อวานไม่โตขนาดนี้ วันนี้โตกว่า
โตกว่าเมื่อวานนะ
โตกว่าเมื่อวาน
วันนี้มี2 ใบแล้วเนาะเมื่อวานยังเป็นขด
เมื่อวานนี้แค่เป็น กิ่งเล็กๆ
อ๋อตรงนี้มีหลายใบแล้วย่า
มีหลายใบแล้วบอก
นี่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  นี่
ใบแล้วโอ้
นี่นี่นะนี่
มันออก มันออกสองอันแล้วนี่
นี่นะ นี่ไง ว้า2 ใบแล้วนะ
โอ้อันเร็วก็เร็วเนาะอันช้าก็ช้า
เนาะ ใช่ ขึ้นแล้วนะคะสิ
แต่เราคงจะเห็นวันที่เราฉลององค์ปู่นะคะก็คงจะ
โอ้โห
เป็นดอกเหลืองเต็มนี่เลยเนาะ
ย่าดูตรงนั้นนะ มันขึ้นแล้วดิ
มันขึ้นมากเลยเนาะ
นี่โอ
สูงแล้วเนี่ยมันเป็นขาวพูนๆอยู่
้นี่ค่ะ เหมือนถั่วงอกเลยนะคะนี่
ออกทุกเม็ดนะคะ FC ออกทุกเม็ด ปอเทืองนะคะปอเทืองที่เรา จะมาหว่านแล้วก็จะให้ FC ได้ถ่ายรูปในวันฉลององค์ปู่นะคะ
อ่ะย่า
จะ เหลือโอ้
แล้ว โอ้โหนี่นะคะ
ยเห็ดออก
ออกทุกวันนะคะสิ
เห็ดน้ำหมากออกทุกวัน FC
โอ้ นี่กำลังออกโอ้ยสงสัยแกยังไม่ได้มาส่องหรอกเนี่ย เนี่ย
เห็ดน้ำหมากออกทุกวัน
โอ้ ยเดี๋ยวให้สิ เดินมาก็เจอเห็ดน้ำมากโอ้
เห็ดน้ำหมาก
นี่นะคะสิ ต้อง ดอกใหญ่ๆนะ ดอกใหญ่มากเลย นี่นะนี่มันเพิ่งออกนะ นี่นะ นี่นี่นี่ นี่นะว้าว ว้าวนี่นะอู้ยตุ่มๆก็มี
เหรอ ไหน
นี่ไงเราต้องเขี่ย นี่ไงนี่ไงอู้ย
โอ้สุดตุ่มก็มี
อุ้ยนี่ไง เยอะอยู่นะเนี่ย
เออเยอะอยู่ ถ้าแกงก็พอแกงเลย
นี่ฮะ เยอะมากเลย นี่อีกนะ นี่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 ก็มาพามาดูตรงนี้ตรงนี้นี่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 กำลังออกอีก นี่นะให้ตี นี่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  นี่มันออกจากโขดหินนะนี่ อุ้ย โอ้ย ฝนตกมันถ่ายลำบากมาก นี่นะคะ เห็ดไอ้นี่ก็ดอกใหญ่นะคะพี่ ว้าวเห็ดดอกใหญ่ดอกใหญ่
อ๋อ เห็ดพี่น้อง เห็ด
ครับพี่
มันก็จะมีอีกดอกนี้
นี่นะมันก็จะออก ขึ้นถ้าตรงไหนฝนตกนะมันก็จะขึ้นตลอดเลยนะ
น้ำหมาก
ตรงนี้ก็ไม่มีนะคะ นี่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 สองดอกหญ้า นี่นะฮะนี่อีกสองดอก นี่นะฮะสิจ๋า นี่นะต้นไม้นี่
ถ่ายทำก็ลำบากค่ะฝนตก
ถ่ายทำก็ลำบากฝนตกมาก คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะหนาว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 ฝนก็